โอ้ซ้อมประจำมาแล้วลูกอ่ะ
ขอบคุณและขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรายการทุกรายการท่านที่มาถึงเส้นชัยแล้วก็ไปรับน้ำดื่มน้ำท่า
10 กิโลเข้าฝั่งขวานะครับ10 กิโลเข้าฝั่งขวา
อาหารที่ซุ้มอาหารได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้
มาแล้วครับ10 กิโลเข้าฝั่งขวาหมายเลข 0337 เข้ามาแล้ว
รายการแต่ละรายการ กำลังจะเข้าเส้นชัยเกือบครบทุกรายการแล้วนะคะ โอ้โห
10 กิโลเข้าขวานะครับ
สุดยอดเลยค่ะ หมายเลข 87 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำข่าวแล้วก็สัมภาษณ์นะผู้ที่เข้าเส้นชัย
10 กิโลเข้าขวา 5 กิโลเข้าซ้าย 5กิโลเข้าช่องซ้ายนะครับถ้า5กิโลช่องซ้าย 10กิโลเข้าขวา
แต่ละรายการ เดี๋ยวสุ่ม
โอ้ยสุดยอดนะครับ
<laughs> เก็บภาพนะคะ
สุดยอดนะครับ
อย่างงงนะลูกอย่างงง
10 กิโลเข้าขวามือ
เช็คดีๆนะคะเช็คดีๆ
10 กิโลเข้าขวามือ โอ้ยดูท่า ลองเสกสรรดูท่าไปตั้งต้นจากคลองมะนาวเนี่ยเลย มาแล้วครับ10 กิโลเข้าขวานะครับ10 กิโลเข้าขวา โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดเก่งมากครับเก่งมาก ผู้หญิง40เข้าไปแล้วครับ
ลูกๆนักเรียนใครวิ่งเข้าตอนนี้จะได้ มีลำดับ1 2 3แล้วนะคะ รายการผู้ใหญ่เข้ามาหลายท่านหลายคนแล้ว
พอมนตรีสีขาวรถมาแล้วครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อยหนองว่าเข้ามาแล้วใจเปรี้ยวโกลันนิ่ง
เด็กๆห่วง
ผู้อำนวยการมนตรีสีขาวรถโรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า40 ปีขึ้นไปนะครับครับผมสวัสดีครับผม
ของเราไม่ธรรมดานะคะท่านผอ.มนตรีสีขาวรถค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอด สามีหมอฝนและครูตั๊กนะคะ <laughs> เราเป็นเพื่อนกันเราแบ่งกันคนละครึ่งอย่างคุณหมอผอ.โอ๊ตนะผอ.โอ๊ต โรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า
5 กิโลเข้าซ้าย10 กิโลเข้าขวาครับ
มาแล้วรายการ5 กิโล สวดสวดเลยค่ะคุณพี่2 3 4โอ้โห ท่านคือแชมป์ในแต่ละรายการนะครับเนี่ย ตอนนี้ คุณพ่อขาแต่ละรายการนี่มีผู้ชนะเลิศแล้วนะฮะครบทุกรายการอ้อเหลือนักเรียนหญิงค่ะเหลือนักเรียนหญิงรายการฟันรันนะฮะยังไม่มีผู้เข้าเส้นชัยแต่ฝ่ายชายนี่เข้าแล้วแล้วก็เป็นลูกร่มเกล้าของเราโอ้ยเราภาคภูมิใจเราหน้าใหญ่ ติดประตูโกนะฮะ ปรบมือให้กับแชมป์หน่อยค่ะ เอาผ่านแชมป์ไปแล้ว
10 กิโลเข้าขวามือนะครับ5 กิโลเข้าซ้าย10 กิโลเข้าขวา5 กิโลเข้า 5 กิโลเข้าซ้าย 10 กิโลเข้าขวา 5 กิโลเข้าซ้ายนะครับ สุดยอดแล้วครับนักวิ่งเก่งมากครับที่วิ่งเข้ามาครับเก่งมากครับ สุดยอดนะครับ ผู้บวชหรือเปล่านะวิ่งเข้ามานี่ ครับเกิน 40 ครับ 10 กิโลเกิน 40 ครับเข้ามาแล้วครับหมายเลข 0005 ครับเข้ามาแล้ว
เราเก็บภาพของนักวิ่งทุกรายการเอาไว้นะคะ มีทั้งภาพมุมสูงมุมต่ำ นะ ทั้งวิดีโอนะฮะสุดยอดมากนะนักวิ่งแต่ละรายการ
ใจครับใจเข้ามาเร็ว ใจและอัดเข้ามาเลยครับอัดเข้ามาเลย
เส้นทางการวิ่งโนนดินแดงเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นนะเนื่องจากธรรมชาติจัดสรรมากนะฮะมีทั้งขึ้นเขาลงห้วยลงเนินเนินเล็กเนินใหญ่เนินสูงนะ เขาเรียกว่าจุดวัดใจนี่ก็หัวเขื่อนเนี่ยแหละค่ะเพราะเป็นจุดลงเนินแล้วก็ขึ้นหัวมอนะจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยคนโนนดินแดงเรียกว่าหัวมอนะคุ้มหัวมออยู่ในเขต
ครับ
หมู่ 9โนนดินแดงนะฮะ ด้านอาคารบ้านเรือนนี้เป็นเทศบาล
10 กิโลเข้าขวานะครับ 5 กิโลเข้าซ้าย
อนุสาวรีย์นี้เป็นอบต.นะฮะโอ้โหตัวเล็กตัวน้อย ปรบมือให้น้องตัวน้อยหน่อยค่ะโอ้โห กัดแขวยุกดากแรงเลย โอ้
21 ถึง 39 สุภาพสตรียังไม่เข้ามานะครับยังไม่เข้ามา
นี่น่าจะเป็นพี่คนแรกแชมป์หรือเปล่าคะเนี่ยแชมป์หรือเปล่าคะ
เข้าไปรับรางวัลแล้วถอยมา
เอามารับลูกชาย
10 กิโลชิดขวานะครับ 5 กิโลชิดซ้าย โอ้ยสุดยอดเลยครับผม ตรงน้ำมีตรงหน้าร้านค้านี่ก็มีน้ำดื่มบริการนะครับมาเอาน้ำเย็นตรงนี้ได้ครับ
โอ้ ลูกครึ่งครับอาสันก็วิ่งได้นะอายัน
10 กิโลฝั่งขวานะครับ 5 กิโลฝั่งซ้ายโอ้ 10 กิโลเริ่มเข้ามาแล้ว
รายการอะไรลูกแชมป์ไหม
10 กิโลสุภาพสตรีเข้ามาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
โอ้ยอดเยี่ยมมากค่ะคุณพี่ขอแสดงความยินดีด้วยท่านคือหนึ่งในรายการ
หมายเลข 0120
หนึ่งในผู้รับรางวัล สู้สู้ค่ะแชมป์ฝ่ายหญิงค่ะ10 กิโลเมตรหรือเปล่าคะโอ้โห
เข้าไปแล้วครับสุภาพสตรี 10 กิโลเมตรเข้าไปแล้ว
สวยด้วยค่ะคุณพี่ สวยมากๆเลยนะคะนักวิ่งมืออาชีพ
ไม่ต้องห่วงครับนักวิ่งรูปร่างหน้าตาดีทุกคน
ลูกนักเรียนสู้ๆนี่ ฝ่ายหญิงไหมคะนี่
10 กิโล 10 กิโลชิดขวานะครับ10 กิโลชิดขวา5 กิโลชิดซ้าย10 กิโล40 ขึ้นมาแล้วครับ
ที่แม่ได้ตาได้ตาเอาสู้สู้ค่ะท่านคือหนึ่งในรายการที่จะได้รับรางวัล
หมายเลข 0198เข้ามาแล้ว
speed หน่อย speed หน่อย โอ้สุดยอดเลยค่ะคุณพี่ เอาคุณลูกสู้สู้ ยกมือขึ้นสูงสูง เข้าเส้นชัยแล้วนะฮะเข้าเส้นชัย
40 ปีชายครับ10 กิโลชิดขวา5 กิโลชิดซ้ายครับ หมายเลข0117ครับ
สุดยอดเลยค่ะท่าน
เข้ามาแล้วครับหมายเลข0119 10 กิโล
ในห่วงช่วงเวลานี้ เดี๋ยวมา
5 กิโลชิดซ้ายนะครับ10 กิโลชิดขวา
สุดยอดเลยลูกโอ้โหอันนี้ไม่ได้บังคับเนี่ยวิ่งได้ ลำดับหมายเลขนี่ไม่ธรรมดานะฮะได้ลำดับหมายเลขไม่ธรรมดา
อันนี้เราไม่ได้บังคับนะครับแต่ทุกคนต้องวิ่ง 10 กิโลชิดขวาครับ
กองเชียร์เชียร์หน่อยค่ะกองเชียร์
โอ้ยกองเชียร์ไม่บอกก็ไม่เฮ
วันนี้อากาศเป็นใจนะอากาศ ฟ้ายังไม่เปิดครับฟ้ายังไม่เปิด
10 กิโลหญิง 40ขึ้นนะครับมาแล้วครับ40ขึ้น
40 กิโล โอ้โห มาแล้ว40อ้าว ต้องบอกว่ารายการ10 กิโลนี้แบ่งเป็น3ประเภทนะ อายุไม่เกิน20 ปี1รุ่น21 ปีถึง40 ปี1รุ่น41 ปีขึ้นไปอีก1รุ่นนะเป็นรายการใหญ่เป็นรายการพิเศษ มินิมาราธอน ปีหน้าท่านผอ.ตั้งใจจะจัดเป็น ฮาฟมาราธอนนะ20 กิโลเมตรนะ
แล้วก็เดี๋ยว
เราจะจัดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณพ่อ
ครับ ปีหน้าอาจจะขอพระราชทานถ้วยรางวัลมาครับจากสำนักราชวังครับ
ค่ะ เอามาลูกเอาเข้าเส้นชัยเอาลูก
กัดฟันอัดเข้าเส้นชัยได้เลยครับ5 กิโลนี่ฝั่งซ้าย10 กิโลขวามือครับ10 กิโลขวามือ
21 ปี นะฮะในรายการ
10 กิโลฝั่งขวามือนะครับ10 กิโลขวามือ
21 ปีนักวิ่งที่ได้รับป้ายลำดับที่ไปรายงานตัวที่กองอำนวยการเลยนะคะ
ไปแล้วครับ
นักวิ่งทุกรายการที่ได้รับ
40 บวกครับขึ้นไปแล้ว ครับผม
ป้าย number นะครับว่าท่านคือผู้ที่ได้รับรางวัลขอให้ท่านไปรายงานตัวที่กองอำนวยการเดี๋ยวนี้เลยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
10 กิโลครับชาย 40 ขึ้นนะครับ
ตอนนี้นักวิ่งที่เข้าเส้นชัย ในลำดับ ประเภท 5 กิโลเมตรฟันรำอายุไม่เกิน
5กิโลฝั่งซ้ายนะครับ
20 ปีรายงานตัวครบทั้ง 15 คนเรียบร้อยแล้วนะคะยังรอรายการอื่นๆอีกเราก็คงจะมอบ รางวัลนะบนเวทีนะให้กับนักวิ่งเดี๋ยวรอความพร้อมอีกสักนิดหนึ่งค่ะ ท่านที่มีรายชื่อนะลำดับ 1 ถึง 15 นะคะเตรียมตัวไว้นะครับเด็กชายณัฐวัฒน์ ขันธวัฒน์นะลำดับที่ 15 นายภูฟ้าใหญ่รำนายณัฐดลบุญยิง บุญจริงนายธนกฤษเผือกผ่องนายภูวดีบัวแก้วนายภพธรรมเด็กชายภพธรรมหานสูงเนินเด็กชายธีรเดชสุขล้อม นายจีรศักดิ์ที่รัก นายนาคินสุดารักษ์นะ เด็กชายกฤตนัยโพขาวเด็กชายดนัยนัทสวนิช เด็กชายเถลิงศักดิ์บุญช่วยเด็กชายตะวันปุ่นศรีเด็กชายวัฒนยู และเด็กชายกฤษณพจน์นายกฤษณพจน์นะ ทุกท่านเตรียมตัวนะเตรียมขึ้นรับรางวัลนะในรายการ ที่จะมอบเลยนะรายการ ฟันลันนะคะ5 กิโลเมตรรุ่นอายุไม่เกิน20 ปีประเภทชายนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกๆนักเรียนอยู่แล้วนะคะ รายการนี้ก็จะมีรายการอาจจะอยู่ในวัย ผู้ใหญ่นะ18 19 20นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนเยี่ยมมากนะฮะ ตอนนี้ ก็ฝ่ายเตรียมรางวัลพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นมอบที่ด้านหน้าเวทีนะคะด้านบนเวที ตอนนี้ท่านนายอำเภอท่านเอกวัฒน์พวงประโคนท่านผอ.ณัฐนันท์ศรีคุณนะประธานการจัดงาน นะคะท่านก็ให้กำลังใจ
10 กิโลก็ฝั่งขวานะครับ
หัวหน้าส่วนราชการยืนรอต้อนรับนะนักวิ่งทุกรายการทุกประเภทนะให้กำลังใจสู้ๆ
5 กิโลชิดซ้าย 10 กิโลชิดขวานะครับ 10 กิโลชิดขวาครับ 5 กิโลชิดซ้าย
ไงล่ะ
ก็สุดยอดหมายเลข 0023 เข้าไปแล้วครับ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ 5 กิโลชิดซ้ายนะครับ 10 กิโลชิดขวา
อ่ะสู้สู้ลูกสู้สู้ โอ้นักวิ่งนี้ไม่ธรรมดาใกล้เข้าเส้นชัยนี่กัดแขวยุ่มดากแล้วเลยอันนี้เรียกขึ้นเนินนะเนินทรหด เนินวัดใจ หัวมอวัดใจนะ หัวเขื่อนอันนี้ทางเข้าเขื่อนเขาเรียกหัวมอ นะ ลงไปข้างล่างนะแล้วก็ลงไป ทางละหานทรายมันเป็นเนิน
5 โลชิดซ้าย 10 ขวา 5 โลชิดซ้าย